เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งครับ คุณลุงได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณลุงเอง เรื่องจะเป็นยังไง จะแปลกและหลอนขนาดไหน เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยนะครับ ผมขอนำเรื่องราวของลุงทองมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ลุงทองได้เล่าให้ผมฟังว่า ลุงต้องย้อนกลับไปในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นน่ะนะ ลุงมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง เนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่ อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ลุงและครอบครัวก็เลยปลูกบ้านอยู่ในไร่แห่งนี้ และพื้นที่ทั้งหมดของไร่ ลุงก็ใช้ปลูกมันสำปะหลัง เพราะตอนนั้นน่ะ มันสำปะหลังมีราคาดี และเป็นพืชไร่ที่ปลูกง่าย และปลูกกันเยอะมากในพื้นที่แถบนั้น และลุงยังแบ่งพื้นที่บางส่วนทำนา เพื่อปลูกข้าวไว้กินในครอบครัวอีกด้วย การทำนา การทำสวนก็เป็นไปตามปกติ สวนของลุงอะนะ จะอยู่ติดกับสวนของชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่แถวนั้น แต่ชาวบ้านคนอื่นๆน่ะ เขาไม่ได้นอนที่สวนหรอก เขามาทำสวน เขามาทำนา พอทำเสร็จแล้ว พอถึงตอนเย็นเขาก็กลับบ้านกัน แต่สวนที่เนี่ยนะ เจ้าของสวนเขาก็จะทำศาลเจ้าที่ หรือที่เรียกกันว่า ตู่ผี ก็สร้างไว้ให้ดวงวิญญาณที่อยู่แถวนั้น ได้เข้ามาอยู่ เพื่อให้ช่วยรักษาดูแลพืชไร่ พืชสวน ไร่นา ตู้ผีบางส่วนนะ ชาวบ้านแถวนั้น เขาก็จะทำกันขึ้นมาเอง แล้วทำการเชิญวิญญาณให้เข้ามาอยู่ตามความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้น พอผมได้ฟังลุงทองพูดแบบนั้น ผมก็พูดหยอกลุงทองไปว่า โธ่ ดีจังเลยครับลุง เจ้าของไม่ได้มาเฝ้า แต่ก็ยังมีผีเจ้าที่ที่มาเฝ้าแทนเนาะ ลุงทองก็ตอบผมมาว่า ก็ดีนะสิ แต่เจ้าของที่อ่ะจะต้องเอาของมาเซ่นไหว้ หรือมาถวายเป็นทานนะ และของที่จะเอามาเซ่นไหว้เจ้าที่อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหล้า บุหรี่ เมี่ยง หรืออาหารอื่นๆ ตามแต่ชาวบ้านที่เขาจะสะดวกกัน แต่คนส่วนใหญ่อ่ะ เขาจะมาบน ขอให้ผลผลิตจากสวนดีๆ ขอให้ขายได้ราคาดีๆ และก็จะแก้บนด้วยการเอาเหล้าไหไก่คู่มาแก้บนตามความเชื่อของชาวบ้าน ในสวนของลุงเองก็มีศาลเจ้าที่หรือที่เรียกกันว่าตู่ผีเหมือนกัน ลุงกับป้าก็ไหว้และเอาอาหารมาถวายเป็นทานอยู่เป็นประจำ และลุงทองก็เล่าต่อว่า เออ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงนั้นเป็นฤดูฝน ฝนน่ะตกเกือบทุกวันเลย ลุงเองก็ทำสวนตามปกติแหละ และลุงก็มองไปที่สวนข้างๆ ลุงก็เห็นว่ามันมีคนมาทำสวนด้วย ซึ่งสวนข้างๆของลุงอ่ะ ก็เป็นสวนของลุงป้อม ลุงป้อมเนี่ย แกเป็นคนที่ชอบเอาเหล้าไหไก่คู่มาถวายเป็นทานให้กับเจ้าที่ และสวนของลุงป้อมเองก็มีศาลเจ้าที่ ที่เรียกกันว่าตู่ผีอยู่เช่นกัน ลุงกับลุงป้อมอ่ะก็เป็นคนที่รู้จักกันดี เรียกได้ว่าสนิทสนมกันเลยแหละ ถ้าเจอกันก็มักจะมีของฝากติดไม้ติดมือมาให้กันอยู่เสมอ แล้วผมก็ถามลุงทองไปว่า แล้วของที่ลุงป้อมนำมาถวายเป็นทาน ถ้าถวายเป็นทานเสร็จแล้วอ่ะ เขาเอาไปทำอะไรกันครับ ลุงทองก็ตอบและพลางหัวเราะเบาๆว่า เราอ่ะก็เอาไว้กินกับลุงนี่แหละ ส่วนไก่อ่ะ ลุงป้อมแกก็แบ่งมาเป็นกับแกล้ม มีอยู่หลายครั้งที่ลุงกำลังทำสวนอยู่อ่ะ ฝนก็ตกปรอยๆ ลุงก็มองไปที่กระท่อมของลุงป้อม แล้วลุงก็เห็นว่ามันมีคนนั่งสูบบุหรี่ห้อยขาหลบฝนอยู่ในกระท่อม ลุงก็เลยเดินไปเพื่อขอหลบฝนด้วย แต่พอลุงเดินไปถึงกระท่อมของลุงป้อม กลับไม่เจอใคร และไม่มีร่องรอยของคนมานั่งหลบฝนแต่อย่างใด ตอนนั้นน่ะนะ ลุงก็คิดว่าลุงป้อมอาจจะเดินไปในสวนแล้วก็ได้ ลุงก็เลยเดินกลับมาที่สวนของตัวเอง ผ่านไปอีกหลายวัน แต่ก็ยังเป็นช่วงฤดูฝนนะนะ ลุงกับป้าก็ทำสวนกันตามปกติแหละ และเย็นวันนั้นน่ะที่บ้านของลุงกำลังจะทำกับข้าวกินกัน ลุงจำได้เลยว่าเย็นวันนั้นน่ะจะทำต้มยำปลาช่อนกินกัน ป้าก็บอกให้ลุงไปเก็บตะไคร้เพื่อจะเอามาใส่ต้มยำ แต่ตะไคร้ที่บ้านของลุงเพิ่งปลูก มันยังไม่โต ลุงก็เลยเดินไปที่สวนของลุงป้อม เพราะเมื่อตอนกลางวันน่ะ ลุงก็ยังเห็นลุงป้อมทำงานอยู่ แล้วก็คิดว่าจะไปขอตะไคร้อ่ะเพื่อเอามาใส่ต้มยำปลาช่อนสักหน่อย แต่พอลุงเดินไปถึงกระท่อมของลุงป้อม ลุงก็ไม่เจอลุงป้อมแล้ว ลุงก็เลยคิดว่า เอ๊ะลุงป้อมอ่ะคงกลับบ้านไปแล้วล่ะ แล้วลุงก็เห็นว่าตรงบันไดทางขึ้นกระท่อมของลุงป้อมอ่ะ ข้างๆตู่ผีอ่ะ มันมีกอตะไคร้อยู่สี่ห้ากอ ลุงก็กะว่าจะไปขอเก็บตะไคร้เพื่อเอามาใส่ต้มยำปลาช่อนสักหน่อย พอลุงเดินไปถึง ลุงก็พูดขึ้นมาว่า ขอตะไคร้สักสามสี่ต้นนะ แล้วลุงก็ยกมือขึ้นไหว้เหนือหัว ในขณะที่ลุงหักตะไคร้ได้สองสามต้น ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอลุงหักตะไคร้ต้นที่สี่เท่านั้นแหละ ก็มีเสียงกระแอม <coughs> ดังขึ้นหนึ่งครั้ง เสียงนั้นน่ะ มันดังมาจากข้างบนกระท่อมของลุงป้อม พอลุงได้ยินเสียงกระแอม ลุงก็ยืนขึ้น และมองไปข้างบนกระท่อม แต่กลับไม่เจอใครสักคน ในใจลุงก็คิดว่า หูลุงคงฝาดไปแล้วล่ะ ลุงก็เลยก้มลงไปหักตะไคร้อีกหนึ่งต้น ซึ่งเป็นต้นที่ห้า ทันทีที่ลุงหักตะไคร้นะ ลุงก็ได้ยินเสียงดังคล่อม เสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งกระท่อมของลุงป้อมเลย ตอนนั้นลุงตกใจและขนลุกไปทั่วทั้งตัว ใบหน้า แขนขาของลุงชาไปหมด แล้วลุงก็มองไปที่บนกระท่อมของลุงป้อม ท่ามกลางความมืดในตอนพลบค่ำ และฝนก็ตกพรำๆ ลุงก็เห็นว่า มันมีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง นั่งสูบบุหรี่อยู่บนกระท่อม หันหน้ามองมาที่ลุง แล้วยกมือขึ้น ชี้นิ้วมาที่ลุง ตอนนั้นลุงแทบช็อก ขนลุกไปทั้งตัวเลย ส่วนตะไคร้ห้าต้นที่ลุงกำไว้ในมือ มันก็หลุดมือลุงลงไปกองกับพื้นเลย ในใจที่อยากจะวิ่งไปให้เร็ว แต่ลุงกลับวิ่งไม่ได้ว่ะ ทำได้แต่เดินช้าๆ โดยใบหน้าและเนื้อตัว แขนขาที่เย็นชา แล้วลุงก็ค่อยๆเดินออกจากสวนของลุงป้อมไปอย่างช้าๆ พอลุงกลับมาถึงบ้าน เมียลุงก็ถามว่า ไหนล่ะตะไคร้ ได้ไปเอามาหรือเปล่า ลุงก็บอกกับป้าไปว่า เออ ลืมเก็บ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะ แล้วลุงก็ไปเอาตะไคร้ต้นเล็กๆที่อยู่ในสวนของลุง เอามาให้ป้า เพื่อให้ป้าเอาไปต้มใส่ต้มยำปลาช่อน พอป้าทำกับข้าวเสร็จ ลุงกับครอบครัวก็นั่งกินข้าวด้วยกันที่บ้าน แล้วลุงก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนที่ไปเก็บตะไคร้ที่สวนของลุงป้อม ให้เมียและลูกฟัง ว่าลุงไปเจออะไรมาบ้าง และทำไมลุงถึงได้เอาตะไคร้ต้นอ่อนๆที่เพิ่งปลูก มาใส่ต้มยำปลาช่อนแทนตะไคร้แก่ แล้วลุงทองก็พูดขึ้นมาว่า เออ ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ลุงจะเล่าให้ฟัง ผมก็ตอบไปว่า ฮะ ยังจะมีอีกหรือลุง แค่เหตุการณ์นี้ก็น่ากลัวแล้วนะครับ ลุงทองก็ตอบผมมาว่า มีอีก มีอีก และน่ากลัวด้วย ลุงทองก็เล่าต่อว่า วันนั้นนะ มันเป็นช่วงเดือนธันวา อากาศก็จะหนาวๆเย็นๆ แต่ลุงจำปีไม่ได้แล้วล่ะ ช่วงกลางวันน่ะ ลุงกับป้าก็ทำสวนกันตามปกติแหละ ที่สวนของลุงป้อม ก็เห็นมีคนมาทำสวนเหมือนกัน ช่วงกลางวัน ลุงก็ยังไปคุยกับลุงป้อมอยู่เลย ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย เพราะเป็นคนที่รู้จักกันและค่อนข้างสนิทกัน พอตกเย็น ลุงก็กลับมาบ้าน ป้าก็ทำกับข้าวตามปกติแหละ ลุงลืมบอกไปว่า ในสมัยนั้นที่บ้านของลุงอ่ะ มันยังไม่มีไฟฟ้า ลุงใช้ไฟจากแบตเตอรี่ และเย็นวันนั้น ลุงก็เห็นว่าที่กระท่อมของลุงป้อมอ่ะ มันมีแสงไฟจากตะเกียง ลุงก็คิดในใจว่า เอ๊ะ วันนี้ลุงป้อมคงจะนอนที่สวน ก็กะว่าจะไปชวนลุงป้อมมากินข้าวที่บ้านสักหน่อย เผื่อจะได้มีเพื่อนมาก๊งเหล้านั่งกันด้วย ลุงก็เลยเดินไปที่กระท่อมป้อมป้อม
กระท่อมของลุงของลุง
จะเป็นกระท่อมเก่าๆ ยกสูงจากพื้นประมาณสองเมตร ชั้นล่างโล่งๆ เอาไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตร เป็นเสาไม้ ชั้นบนปูพื้นด้วยไม้ไผ่ที่ทำเป็นแผ่น ที่เราเรียกกันว่าฟาก ฝากระท่อมก็ทำเป็นฟากล้อมรอบทั้งสามด้าน ด้านหน้าเปิดโล่ง หลังคามุงด้วยใบคาที่ลุงป้อมสานเอง พอลุงเดินไปถึง ก็เห็นว่าข้างบนกระท่อมอ่ะ มันมีตะเกียงถูกจุดไฟอยู่หนึ่งอัน ลุงก็ตะโกนเรียกลุงป้อมว่า ลุงป้อม ลุง ลุง ไปกินข้าวด้วยกัน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด ลุงก็เลยขึ้นไปบนกระท่อมของลุงป้อม เพื่อจะไปบอกให้ลุงป้อมอ่ะมากินข้าวด้วยกัน ในขณะที่ลุงกำลังเดินขึ้นไป ลุงก็ได้ยินเสียงกระแอม <coughs> ดังมาจากข้างบนกระท่อมหนึ่งครั้ง ลุงเลยมั่นใจว่าลุงป้อมอยู่ข้างบนแน่ๆ แต่พอลุงขึ้นไปถึงข้างบนกระท่อม ตะเกียงที่เคยติดไฟอยู่นั้น มันก็ดับลงต่อหน้าต่อตา พร้อมกับมีลมพัดมาเบาๆ ตอนนั้นลุงขนลุกไปทั้งตัวเลย แล้วลุงก็มองไปในกระท่อม ในความมืดนั้น ลุงก็เห็นว่า มีตาแก่ๆคนหนึ่ง ใส่กางเกงขาก๊วยสีดำ ไม่ใส่เสื้อ และมีผ้าขาวม้าพาดบ่า นั่งสูบบุหรี่อยู่กลางกระท่อม ตาของตาแก่คนนั้น จ้องมองมาที่ลุง พร้อมกับหัวเราะในลำคอเบาๆ <laughs> แล้วตาแก่คนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาลุงเลย ตอนนั้นลุงคิดได้อย่างเร็วเลยว่า ผีหลอกกูแล้วล่ะ ลุงเลยรีบลงจากกระท่อม หรือจะเรียกว่ากระโดดลงจากกระท่อมก็ว่าได้ แล้วก็รีบวิ่งกลับบ้าน พอลุงมาถึงที่บ้าน ลุงก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ป้าฟัง ตั้งแต่วันนั้นมา ลุงก็ไม่เคยไปเอาผัก หรือไปขอของที่สวนของลุงป้อมอีกเลย ในตอนที่ลุงทองเล่าเรื่องให้ผมฟังนะครับ ผมก็ได้แต่นั่งนิ่งๆ อึ้งกับเหตุการณ์ และแอบขนลุกตามลุงทองไปด้วยครับ และลุงทองก็ได้ให้ความเห็นว่า คนที่เดินไปเดินมาอยู่ในสวนของลุงป้อม และตาแก่ๆที่นั่งสูบบุหรี่อยู่ในกระท่อม ก็น่าจะเป็นดวงจิต ดวงวิญญาณ หรือผีเฝ้าเจ้าที่ที่ลุงป้อมได้สร้างศาล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตู่ผี ไว้ให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นเข้ามาอยู่ เพื่อให้ช่วยรักษาพืชสวนไร่นา ทุกวันนี้นะครับ ลุงทองได้ขายที่ดิน สิบห้า ไร่ที่เคยปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วครับ แล้วลุงทองก็มาสร้างบ้านหลังใหม่เพื่ออยู่กับครอบครัว แถบชานเมืองของจังหวัดพะเยาครับ จะดูแปลกๆ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่อง ก็เคยเกิดขึ้นจริงๆ บนโลกใบนี้แล้วครับ